สวัสดีครับ สวัสดีชาวยูทูบคนนะครับและแฟนเพจพี่น้องอันดับแรกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับ พี่น้อง ธุรกิจ ต้นไม้นะครับซิ่งพี่น้องเห็นจังใด โอ้ผู้คนว่าแต่เพิ่นได้เลยพี่น้องโอ้ยเที่ยวละล้านพุ่นละเพิ่นโอ้ยได้ปานนั้นมันก็รวยเลยพี่น้องเนาะ เนื่องจาก ได้สอบถามเพิ่นแล้วนะครับเพิ่นตัวก็บ่จักดอกพี่น้อง นี่ซื้อไม้นี่ก็จะหมดเป็นหมื่นแล้วนะครับนี่ อ่าผมตีตัวเลขกลมๆให้เลยนะครับหนึ่งหมื่นบาทนะครับต่อเที่ยวเนี่ย ซื้อไม้ครับ ในเที่ยวนี้น่าจะประมาณหนึ่งหมื่นครับเนี่ย นี่พี่น้อง หมื่นหนึ่งพี่น้องตีกลมๆนะครับได้ข่าวว่าไม้ใหญ่นี่เพิ่นซื้ออยู่ เท่าไหร่บุนี่ต้นละสองพันพี่น้อง นี่นี่นี่เห็นบ่กิ่งใหญ่ๆครับต้นละสองพันมีอยู่สองต้นนะครับสามต้น หกโอ้ตีให้หมื่นหนึ่งนะครับค่าไม้พี่น้องค่าไม้ ค่านายหน้าหานะครับ นายหน้าหาก็ต้นละห้าร้อยโอ้ห้าพันเลยพี่น้อง หมื่นกว่าเลยพี่น้อง หมื่นห้าพู้นบ่ ผู้เหรียญเนาะพี่น้องเนาะ ก็ประมาณหมื่นห้าพี่น้องหาเด้อ หมื่นห้ารถรถแก่นี่ก็สองหมื่นพี่น้องรถแก่นี่ รถ ในรถนี่ประมาณ หมื่นสามนะครับหมื่นสามหมื่นห้านะครับประมาณนี้นะครับต่อเที่ยวนะพี่น้อง เบิ่งดูพี่น้องอาชีพเพิ่น โอ้ เป็นจั่งใดเป็นเท่าใดแล้วพี่น้อง สามหมื่น ห้าหมื่นแล้วนะครับ เออ โอ้ต้นทุน ก็ตีไปละห้าหมื่นหกหมื่นนะครับ เออพี่น้อง จัก จักพูดแล้วพี่น้องต้นไม้นี่สิไปนครสวรรค์นะครับ เพิ่นว่า นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพิ่นก็โทรนำหลายเทื่อครับแต่บ่ว่างให้เพิ่นจักเทื่อนะครับ เพิ่นก็ติดต่อมาสองสามเทื่อแล้วครับแต่ผมบ่ว่างนะครับ นี่เนื่องจากผมว่างพี่น้องนี่ โอ้รถเพิ่นก็ติดนะครับนี่รถแกนี่ก็ติดเมื่อวานนี่พี่น้อง เบิ่งพี่น้อง รถยกนี่ก็สิเป็นเอ็มต้นไม้ซิ่งนะพี่น้องสายจวดเพิ่นว่าเบิ่ง นี่พี่น้องกำแพงเพชรผู้ได้นี่ มาไกลนะครับ อ่า เบิ่งพี่น้อง ลูกน้องก็มื้อละห้าร้อยนะครับ ขุดอีกต้นละห้าร้อยนะครับ ขุดพี่น้อง สิบต้นห้าพัน โอ้ มื้อกู้อีกพี่น้อง บ่จักได้จั่งหรือบ่ได้พี่น้อง โอ้ เบิดหลายอยู่เดะพี่น้อง ข้อยว่าต้นทุนเที่ยวหนึ่งนี่เบิดอยู่ประมาณแปดหมื่นพู้นล่ะพี่น้อง เจ็ดหมื่นแปดหมื่นนะครับ ต่อเที่ยวพี่น้อง เพิ่นว่าเมื่อก่อนนี่ ต้นหนึ่งนี่ขายได้อยู่สามหมื่นสี่หมื่นพู้นนะครับ แต่คุมื้อนี้บ่ได้พี่น้อง เศรษฐกิจบ่ดีนะครับ แล้วก็มันจั่งใดล่ะ หลายคนพี่น้อง มันอาชีพมันแย่งกันนะครับ บ่ว่าอาชีพหยังพี่น้อง ค้าขาย อาชีพรถไถรถเกี่ยวก็คือกันนะพี่น้อง สรุปแล้ว บ่แม่นแย่งกันนะครับ มันจั่งใดล่ะ จั่งใดล่ะพี่น้อง ก็คนเฮ็ดคือกันนะ อาชีพแต่ละอาชีพมันเยอะนะครับ คู่แข่งก็หลายนะพี่น้อง อ่า สั้นสั้นนะครับ คู่แข่งหลาย ก็เลยมันอีกอย่างก็เศรษฐกิจบ่ดีพร้อมเพิ่นว่า ปกตินี่นี่นี่ต้นใหญ่ใหญ่จั่งซี้นี่ เพิ่นบอกว่าขายได้สามหมื่นสี่หมื่นนะครับ ก็เหมือนงัวควายเรานี่แหละพี่น้อง คุมื้อนี้ก็เป็นจั่งใดล่ะ คือกันนะครับ บ่ว่าอาชีพหยัง ก็เฮ็ดไปเพิ่นว่า เหลือเที่ยวละสองสามหมื่นจั่งซี้ก็หักลูกน้อง ลูกน้องเพิ่นก็ เพิ่นว่าก็เอานะครับ นี่ยาง นี่พี่น้องยางรถแก่นะครับนี่ ยางรถแก่นี่ก็ เพิ่นว่าน้ำมันนี่ก็ตีไปหมื่นกว่าแล้วพี่น้อง หักเหลืออิหยังก็เหลืออยู่หกเจ็ดพันเพิ่นว่า ก็เหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าก็เหลือ เหลือบ่หลายพี่น้อง ขนาดรถไถเราก็ยังเบิดพันห้านะครับ <laughs> ส่ำกับเฉลี่ยก็ส่ำกับมื้อหนึ่งนะครับ เบิดพันห้าสองพันนะครับ เมื่อวานนี้ก็เติมถังหนึ่ง มื้อนี้ก็เติมถังหนึ่งนะครับ เจ็ดร้อย บืนตายนะครับ ดึงรถ ดึงแต่รถบ่พอพี่น้อง ดึงต้นไม้อีกนะครับนี่ นี่ก็สิได้ดึงเทรลเลอร์นะครับ เมื่อวานได้ดึงรถแก่นะครับ นี่รถแก่นี่พี่น้อง จักล้อนี่เจ้าว่านี่ ยี่สิบสองนะครับ ยี่ บักยี่สิบสองล้อเด้พี่น้องนี่ เมื่อวานนี่ดึง รถ รถยกนี่ก็ดึงช่วยกันพี่น้องเมื่อวานนี่ โอ้ย เป็นตาหน่ายหลาย โอ้ แต่ละอาชีพมีอุปสรรคคือกันนะครับ นี่เพิ่นว่ายามนี้ขายดีนะครับ ขายดียามนี้ ยามแล้งขายบ่ดีนะครับ หนึ่งนะครับ ผู้ซื้อพี่น้อง ผู้ซื้อคร้านดูแลครับ ยามแล้งพี่น้อง เรื่องน้ำนา มัน ยามฝนก็ซื้อไปปลูกปึ๊บก็สิบ่ค่อยได้รดนะพี่น้อง เพิ่นว่าประมาณนี้นะครับ อาชีพนี้ โอ้ ก็ดีของเพิ่นอยู่เดะพี่น้อง แม่นสิตกไป โอ้ย เบ็ดเสร็จก็พู้นแหล้วพี่น้อง เบิดพ่วงก็ประมาณแสนห้าพู้นแหล้ว ได้อยู่พู้นนะ ได้บ่บุแสนห้าพี่น้อง ประมาณที่แน่แน่นะผมรู้มาว่าแสนสองแสนสามนี่นะครับ ที่แน่แน่นะครับ แต่เกินไปกว่านั้นก็บ่รู้นะครับ ถ้าไผเคยซื้อนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาแหน่พี่น้อง ก็ขอบคุณที่คอมเมนต์นะครับ นี่ เบิ่งเอาพี่น้อง เสี่ยบอยครับ เสี่ยบอยนี่เนี่ยพี่น้อง ทีมงานเสี่ยบอยนะครับ นี่อ่ะ นี่ไปเพิ่นว่าสิไปนครสวรรค์จริงบ่ ไผเห็นก็คอมเมนต์มาแหน่ครับนี่เบิ่งป้ายทะเบียนเอานะครับ นี่แหละพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ